สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับพรอีกแล้วค่ะ <laughs> มาชวนเพื่อนๆกินข้าวนำกันจ้ะ ไก่อบที่พรพาทำมาแล้วจ้ะ แล้วก็ส้มตำ ผักกับมีพวกผักสลัดกับผักแรดิชจ้ะ ก่อนสิพาเพื่อนๆไปกินข้าว พรก็อยากสิขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ที่เข้ามาปลูกตะไคร้บ้านหลังเล็กๆของพรเอง มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและมาเอ็นดูสาวอุดร กับน้องกะปินะจ๊ะ ฝรั่งน้อย เพื่อนใหม่ที่เข้ามากะขอให้รอพรแหน่นะจ๊ะ สัก 2-3 วันพรจะเข้าไปเที่ยวหา แล้วก็เพื่อนเก่าก็รอพรหน่อยนะคะ เดี๋ยวพรจะเข้าไปรื้อบ้าน โดยส่วนตัวแล้วพรจะทำแบบ ถ้าเพื่อนใหม่เข้ามาค่ะ พรจะให้รอก่อนสัก 2-3 วัน แล้วพรถึงจะเข้าไปทัวร์ที่บ้านให้นะคะ แล้วพอพรเข้าไปเยี่ยมบ้านเสร็จปุ๊บ พรจะรออีกสัก 2-3 วัน พรถึงจะเข้าไปปลูกต้นตะไคร้ให้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาบ้านหลังเล็กๆของพรแล้ว รบกวนเพื่อนๆดูคลิปสัก 4-5 นาที หรือเม้นไว้นะคะ แล้ว 2-3 วันกลับมาดูใหม่ แล้วค่อยมาปลูกต้นตะไคร้ให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะ มาทานข้าวกัน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ อย่างไก่อบชิคเก้นวิงที่พาเพื่อนๆทำนั่นแหละค่ะ แล้วก็ส้มตำค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกัน กับข้าวเหนียวนี่ล่ะจ้ะ ข้าวเหนียว นี่ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ นึ่งในหม้อหุงข้าวเหมือนเดิม ง่ายๆค่ะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตเมืองนอกของมันอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็มันทำให้เราไม่คิดถึงการใช้ชีวิตที่แบบที่ง่ายๆ ที่ประเทศไทยที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา คือมันจะหาอะไรก็ตามที่มันไม่ทำให้เราเหนื่อย หรือมันไม่ทำให้เราใช้ชีวิตลำบากในเมืองนอกอะค่ะ พรจะหาอะไรก็ตามที่มันพอที่จะช่วยให้เรามีความรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตง่ายนะ วันวันหนึ่งมันผ่านไป มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเนี่ยค่ะ แรกๆนี่ใช้ชีวิตลำบากมากค่ะสำหรับพรนะ เพราะมันเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงดูลูกด้วย ยิ่งตอนที่กะปิไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่อะค่ะ ช่วงอายุ8 เดือนถึง3 ขวบอะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พรใช้ชีวิตลำบากมาก เพราะพรไม่มีใบขับขี่ มันลำบากมากค่ะเพื่อนๆ มันเหนื่อยมาก มันท้อแท้ คือเคยทะเลาะกันถึงขั้นขอแยกไปอยู่พาลูกกลับไปอยู่ที่เมืองไทยค่ะ มันเหนื่อยมาก มันไม่ได้ทะเลาะหรือว่าเราหมดรักหรืออะไรกันนะคะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่มันทำให้เราท้อแท้ มันเหนื่อยในการใช้ชีวิตเมืองนอก คือมันไม่มีใบขับขี่ค่ะเพื่อนๆ มันลำบากมากสำหรับแม่บ้านนะคะ แล้วการที่ลูกจะหาเนอร์เซอรี่ที่มันว่างใกล้บ้าน อันนี้ยากเข้าไปอีกค่ะ จริงๆเพื่อนๆ เหนื่อยมาก เมื่อก่อนใช้ชีวิตไม่มีใบขับขี่ แล้วก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่ พอไปส่งลูกไปโรงเรียนไปเนอร์เซอรี่เสร็จนะคะ ก็ต้องไปโรงเรียนค่ะ ไปเรียนภาษาตามกฎหมายข้อบังคับของเยอรมัน ผู้หญิงต่างด้าวนะคะ <laughs> ที่แต่งงานกับผู้ชายเยอรมันนะคะ คือภาคบังคับจะต้องเรียนภาษา 600 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ต้องสอบให้ผ่านด้วย ต้องมีใบประกาศด้วย มันหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ ในการใช้ชีวิตเมืองนอกสำหรับพร พรคิดว่ามันลำบากเมื่อก่อน แต่ตอนนี้พอมีใบขับขี่แล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตง่ายขึ้น เราไปไหนมาไหนเองได้ แล้วก็มันมาลดทอนความลำบากของเราด้วยค่ะ จริงๆ แต่สำหรับคนอื่นพรไม่รู้นะคะ เขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงที่มันมีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะ แต่สำหรับพร พรใช้ชีวิตอยู่ภาคกลางค่ะ อาจจะเป็นแบบเมืองเล็กๆนะคะ ความสะดวกสบายมันก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่พรก็ผ่านมันมาได้นะคะทุกคน แล้วก็ใบขับขี่ที่พรได้มานะคะ ซื้อรถเป็นคันเลยนะคะ ราคาใบขับขี่ที่พรได้มาเนี่ย หนักมาก มาค่ะ มาทานข้าวกัน นี่ค่ะ ส้มตำ อร่อยค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวห้องน้องกะปินะคะ เพราะว่าฝั่งห้องครัวอะเพื่อนสร้างบ้านค่ะ มันเสียงดัง ก็เลยขยับมาห้องน้องกะปิเผื่อมันจะแบบลดความเสียงดังได้นิดนึงค่ะ ปิดประตูปิดหน้าต่าง หมากแรดิชค่ะทุกคน ใบมันก็กินได้นะคะ ใส่กระดูกไก่ค่ะ ขออนุญาตข้าวเหนียวไว้ข้างล่างนะคะ มายืมโต๊ะน้อยน้องกะปิ โต๊ะกอไก่น้องกะปิจ้ะ ลำบากเนาะจ้ะ นี่คำใหญ่ๆ นะจ้ะ กัดบ่เกรงใจเหล็กเลยค่ะ เหล็กในปาก เดี๋ยวหลุดอีก เดี๋ยวก็ลำบากอีกจ้ะ เนี่ยค่ะ หมากเรดิชนะคะ ที่เมืองไทยอ่ะ มีเมล็ดพันธุ์ขายนะคะ เพื่อนๆ นำเข้าจากเยอรมันค่ะ ผักสลัดตัวนี้ค่ะ กรอบ อร่อย ส้มตำอร่อยค่ะ นัว เดี๋ยวกินไปนำ เพิ่นจะเว้าอันหนึ่งสู่ฟังแล้วค่ะ เป็นหยังเพิ่นจั่งบอกว่าเพิ่นใช้ชีวิตตอนแรกๆ ที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะจ๊ะ เลี้ยงน้องกะปิ เป็นหยังคือไห้กลับเมืองไทย เพิ่นเมื่อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียน ไปส่งเสร็จฟ้าววิ่งจากโรงเรียนลูกค่ะ มาป้ายรถไฟ เพื่อสินั่งรถไฟไปเรียนหนังสืออยู่ในเมืองค่ะ 1 ชั่วโมงในการนั่งรถไฟ แล้วก็เรียนเสร็จนั่งรถไฟ 1 ชั่วโมงกลับมา ลงป้ายรถเมล์ วิ่งลอดสะพาน ขึ้นไปรับลูก แล้วก็เข็นรถเข็นลูก ลงใต้สะพาน ลอดสะพานขึ้นบันได ขึ้นมานั่งรถเมล์ นั่งรถเมล์สักประมาณสองป้ายอะจ้ะ มาถึงบ้าน พาลูกมาถึงบ้าน ถึงบ้านเสร็จปุ๊บ จัดการลูกให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการบ้านจ้ะ มันจะเฮ็ดแบบนี้อยู่ประมาณ 6 เดือนจ้ะ ลำบากมาก ฝนตกแดดออก ลำบาก หิมะตก โอ้ ลำบาก มีความรู้สึกว่าบ่ไหวละ ขอกลับไปอยู่เมืองไทย มันสุดๆ จ้ะ เพื่อนๆ แม่ลูกอ่อนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก หลายคนอาจสิเข้าใจจ้ะ แล้วก็โรงเรียนใกล้บ้าน ที่มันอยู่ข้างบ้านประมาณ ห่างจากบ้านประมาณ 500 เมตรอะค่ะ โรงเรียนมันเต็มจ้ะ โรงเรียนอนุบาลเนอร์เซอรี่อยู่เยอรมัน ก็บ่แม่นว่าสิเข้าได้ง่ายๆ เด้อจ้ะ หากโรงเรียนใกล้บ้านของคุณมันเต็ม คุณก็ต้องหาโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตำบลเดียวกันกับของคุณ คุณจะไปข้ามเข้าโรงเรียน ข้ามตำบลก็ไม่ได้อีกนะคะ แล้วโรงเรียนข้างบ้านนะคะ มันเต็ม แล้วมีจดหมายจาก ตม. ว่าให้คนต้องไปเรียนหนังสือแล้ว มันเบิดเวลาที่ต้อง เขาหยวนให้แล้วจั่งซี้จ้ะ ก็เลยจำเป็น พ่อน้องกะปิก็เลยเอาน้องกะปิเข้าโรงเรียนไพรเวทค่ะ เนอร์เซอรี่ไพรเวท มันเป็นโรงเรียนอยู่บริษัทพ่อน้องกะปิจ้ะ เป็นเนอร์เซอรี่สำหรับ เป็นเนอร์เซอรี่สำหรับลูกพนักงานค่ะ แต่เราต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองค่ะ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จแล้ว ค่าอาหารเช้า ค่าอาหารกลางวัน เกือบ 20,000 ค่ะ ก็จำเป็น เพราะว่ามันต้องไปเรียนหนังสือ ประมาณกระจายอยู่หั่นนะจ๊ะ 6 เดือน เสียดายเงินขนาด ก็ไกลจากบ้าน แล้วก็ยอมลำบากที่สิเข็นลูก เข็นรถเข็นลูกอะค่ะ ขึ้นบันได ลอดใต้สะพานแล้วก็ขึ้นบันได ไปกลับไปกลับอยู่จั่งซั้นจ้ะ 6 เดือน ยาก ยากแฮง แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาได้แล้วค่ะ เกือบจะ 9 ปีละ ก็ใช้ชีวิตปกติจ้ะ ทำใจ เคยมีอะค่ะ นั่งเฮ็ดการบ้านฮอดตี 1 ตี 2 น้ำตาย้อยอะจ้ะ น้ำตาไหลใส่หน้ากระดาษเลยจ้ะ ท้อแฮง แล้วยิ่งตอนจะสอบอะจ้ะ จะสอบเลื่อนชั้นนะจ้ะ โอ้ย อ่านหนังสือฮอดตี 3 ตี 4 จ้ะ ย้านเจ้าของสอบบ่ผ่าน ย้านเจ้าของเสียเวลาอีก เพราะว่าภาคบังคับให้การเรียนภาษาของภาษาเยอรมันนะจ๊ะ ของผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายเยอรมันก็คือ ภาคบังคับก็คือ 600 ชั่วโมงค่ะ A1 A2 แล้วก็ B1 ค่ะ นั่นคือเราถึงจะผ่านกฎภาคบังคับของเยอรมันค่ะ แล้วก็ต้องไปเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศเยอรมันด้วยอีก 100 ชั่วโมงค่ะ ก็เป็น 1 เดือน ก็คือ 7 เดือนนี่ก็คือต้องแอคทีฟตัวเองค่ะ 1 คอร์สมีเวลาเรียน 2 เดือน หลังจากเรียนเสร็จปุ๊บสอบ ถ้าคุณสอบ A1 ไม่ผ่าน คุณก็ต้องเรียนซ้ำค่ะ ลงทะเบียนเรียนใหม่ เรียนซ้ำ ตามเกณฑ์ก็คือ สมมุติว่า 100 คะแนนค่ะ คุณต้องผ่าน 60 คะแนน คุณถึงจะผ่านคอร์สนั้น แอคทีฟเจ้าของแฮงจ้ะ แต่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนสอบ มีเวลาอ่านหนังสือ เพราะว่าแม่ย่าเพิ่นจะยื่นมือเข้ามาช่วยเลี้ยงน้องกะปิจ้ะ เพราะนี่เครียดแฮงจ้ะ ก่อนสอบนี่ ย้านเจ้าของบ่ผ่าน ย้านเจ้าของได้ลงทะเบียนเรียนใหม่ เสียเงินอีกจ้ะ หลายอย่าง กว่าสิมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้อะจ้ะ เจ็บมาเยอะค่ะ เจ็บบ่ใช่น้อยแล้วจ้ะ บ่ว่าค่าใช้จ่ายหรือการใช้ชีวิต บางมื้อเปียกจ้ะ เปียกทั้งแม่ทั้งลูกเลย เพราะว่าพรเข็นน้องก็เปียกอะจ้ะ ช่วงระหว่างบริษัทแฟนพรมาฮอดป้ายรถเมล์มันก็สิประมาณ 300-400 เมตรอะจ้ะ กะกะแล้วล่ะว่า ฝนมันต้องไม่ตก เราต้องไปถึงป้ายรถเมล์ให้ทันจั่งซี้จ้ะ มันก็บ่ทันแหมจ้ะ แล้วก็ในเยอรมันมันก็สิบ่มีฮ่มไม้หรือบ่ค่อยมีแล้วจ้ะ ตามข้างถนนน่ะ ตากฝน <laughs> เปียก มาลงมาแหลกค่ะ ลูกนั่งอยู่ในรถเข็นก็เปียกจ้ะ เปียก เปิดประตูขึ้นรถเมล์ เขาเจ้าก็เหลียวเบิ่ง <laughs> อีต่างด้าวเปียกมาลกมาแหลก คือหมาน้อยตกน้ำจ้ะ ทั้งแม่ทั้งลูก แต่ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ ขึ้นรถเมล์บางทีเราก็เจอฝรั่งที่เพิ่นมีน้ำใจจ้ะ เพิ่นก็ซ่อยเรายกรถเข็น คันเพิ่นเห็นเราแล่นจั่งซี้นะ รถเมล์ สมมุติว่าเพิ่นเห็นรถเมล์กำลังสิถึงป้ายจั่งซี้ อีกหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ถึงรถเมล์แล้วจ้ะ รถเมล์รถไฟเนี่ยจ้ะ เพิ่นจะออกเป็นเวลาแล้วจ้ะ เพิ่นเห็นเรานี่เพิ่นบ่อีหลีอีหลี เพิ่นสิบ่จอดท่าเราเด้จ้ะ เพิ่นสิไปเลย เคยมีนะจ้ะ เกือบถึงหน้าประตูรถไฟแล้วจ้ะ ประตูปิด ประตูปิดใส่หน้าเลยจ้ะ แล้วก็ขับออกไป บางคน เพิ่นเห็นเราเนี่ยจ้ะ เพิ่นนั่งในรถไฟอะจ้ะ เพิ่นเห็นเราจั่งซี้ แล่นนะจ้ะ เข็นลูกแล่นนะจ้ะ สปีดบักคัก เพิ่นเห็นเราจ้ะ เพิ่นจะฟ้าวลุก แล้วเพิ่นจะเอามือมาดันประตูไว้จ้ะ บ่ให้มันปิด เพราะว่ารถไฟถ้ารถประตูปิดปุ๊บ รถไฟพร้อมออกเลยจ้ะ เพิ่นจะเอามือมาดันไว้ ท่าเราอะจ้ะ มันจะถึงแล้วแม่นบ่จ้ะ เพิ่นก็มือมาดันไว้ เพิ่นก็ท่าเราจั่งซี้จ้ะ ลงมาซ่อยเรายกรถเข็นขึ้นรถไฟพร้อมจั่งซี้จ้ะ อันนั้นมันจะเป็นพลังบวกอีกอย่างหนึ่งสำหรับพรนะจ๊ะ พรจะ ซุมื้อนี้บ่ย้านจ้ะ ได้ใบขับขี่ฝังเพชรมาแล้ว ฝนตกก็บ่ย้านจ้ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ท้อแฮง ใช้ชีวิตลำบาก สำหรับพรนะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ กินนานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆว่า พรขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา ให้กำลังใจแล้วก็เติมพลังบวกให้กันอยู่ตลอด ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อที่จะให้กำลังใจกันได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ